บางครั้งเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวในการเข้าใช้งาน Messenger หรือ Facebook ถ้าเราไม่อยากจะให้ใครรู้ว่าเรากำลังออนไลน์อยู่ เราจะต้องเข้าไปปิดสถานะการใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เข้าไปที่แอป Messenger แล้วไปที่ขีดสามขีดมุมบนด้านซ้าย แล้วไปที่ตั้งค่า จากนั้นไปที่สถานะการใช้งาน กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วให้เรามาปิดปุ่มนี้ให้เป็นสีเทา ตรงนี้เราเลือกได้ว่าจะปิด on Messenger เป็นเวลากี่ชั่วโมง หรือปิดตลอดไปจนกว่าจะเปลี่ยน เราจะเลือกอันแรกนี้นะคะ จากนั้นก็กดหยุดชั่วคราว เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังใช้งาน Messenger อยู่ และเดี๋ยวเราไปดูการปิดสถานะการใช้งาน Facebook กันค่ะ ให้เราเข้าไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีดด้านบนขวา แล้วไปที่ตั้งค่า แล้วไปที่สถานะการใช้งาน และมาปิดตรงนี้ให้เป็นสีเทา และกดปิดอีกครั้ง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะไม่รู้ว่าเรากำลังใช้งาน Facebook อยู่ ค่ะ เพื่อนๆเราไปทำกันดูนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าดีมีประโยชน์ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ มีสาระดีๆมาบอกค่ะ